นี่คือขาไฟสตูดิโอที่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากกับฟีเจอร์ที่เขาให้มา แล้วเขาทำออกมาได้ตอบโจทย์คนที่ใช้ไฟสตูดิโอไม่ว่าจะเป็นไฟต่อเนื่องหรือแฟลชอะไรก็ตามทีที่มันใช้งานร่วมกับพวกโดมแบบนี้นะครับ Amaran Heavy-Duty Air-Cushioned Light Stand สองจุดแปด เมตร ขาไฟตัวนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท แต่ฟีเจอร์ของขาไฟที่ควรจะเป็นมันมาครบครับ อย่างแรกเลยนะ ตัวรองเท้าพลาสติกตรงนี้นะครับ เขาออกแบบมาให้มันมีความมนละมุนมันดูไม่ขูด แล้วก็ทำเป็นสีน้ำเงิน เห็นชัดๆแบบนี้เลย เวลาที่มันอยู่บนพื้นสตูดิโอแบบนี้นะครับ มันเลื่อนไปเลื่อนมาได้ครับ แล้วมันไม่ขูดพื้นครับ มันมีความลื่นต้องเลื่อนนิดเลื่อนหน่อยอะไรเงี้ย คุณเลื่อนได้เลยโดยที่มันจะไม่แบบขูดเข้าไปครืดอย่างงี้ แล้วพื้นสตูดิโอคุณจะเป็นรอย ส่วนถัดไปก็คือเรื่องที่สำคัญมากๆ ฟีเจอร์ Air Cushion หรือโช้คลมคืออะไร เวลาที่คุณใช้ไฟอย่างไฟตัวนี้คือ Amaran สามร้อย ซี คุณก็เสียบมันเข้าไปแบบนี้ถูกไหม ตัวไฟเป็นไฟสตูดิโอก็จะมีน้ำหนักประมาณนึงอยู่แล้ว มันไม่เท่านั้น เรายังติดตัว modifier แบบต่างๆเข้าไปด้วยอย่างอันนี้ Amaran Octadome เก้าสิบ กางแบบง่ายๆ แค่นี้ เสร็จแล้ว แล้วคุณก็ติดเข้าไปแบบนี้ เวลาเราใช้งานไฟสตูดิโอเราก็จะปลดล็อกขาแล้วก็ยกมันขึ้นให้สูงๆ แล้วก็ล็อกปรับสี่สิบห้าองศาลงเอียงลงอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ปรับขึ้นสูงที่สุด อันนี้สูงสุดของข้อนี้แล้ว สมมติว่าเอาข้อเดียวแบบนี้ ปรับทิศทางให้ตัวขาด้านหนึ่งเนี่ยมันรับน้ำหนักไปทางตัว modifier แบบนี้ แล้วก็ล็อก อันนี้ก็คือกางขาไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่ข้อเดียวนะ สูงขนาดนี้เลย สมมติว่าถ่ายไปแล้วเราอยากเปลี่ยนตัว modifier ตัวนี้ เราก็ต้องเอาไฟลงมาแล้วก็มาบิดเปลี่ยน หรือว่าเปลี่ยนฉากจากฉากนึงไปฉากนึง เราก็ต้องเอามันลงมา มันจะได้ยกง่าย ความสะดวกมันอยู่ตรงนี้ Air Cushion หรือโช้คลม คุณดูนี่นะ ผมแค่ปลดล็อกอย่างเดียวเลยนะ คุณเห็นความดีงามของมันไหมครับ ตัวโช้คลมมันจะมารับน้ำหนักของตัวหัวไฟและตัว modifier แล้วมันจะค่อยๆลงฟืดเข้ามาแบบนี้เลย มันจะไม่กระแทกครับ ดีข้อที่หนึ่งคือ safety พอคุณปลดล็อกปั๊บ คุณไม่รู้บางทีมันหล่นปึ้งเข้ามา ไฟพัง modifier พัง มีโอกาสที่จะพังหรือเสียหายเยอะมาก ข้อที่สองคือเบาแรงคุณ คือคุณไม่ต้องมาคอยเอ้ยค่อยๆแบบประคอง เวลาทำงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานคนเดียวจัดไฟคนเดียวถ่ายงานด้วยเป็นช่างภาพ all in one เนี่ยโอ้ต้องมานั่งสวิตช์ความคิดนู่นนี่นั่น มีผู้ช่วยซะหน่อยไหมขาไฟ Amaran ที่มี Air Cushion แบบนี้มีโช้คลมช่วยทำให้คุณสบายขึ้นเยอะเลยนะ เพราะผมเป็นคนที่ถ่ายงานคนเดียวจัดไฟคนเดียวทำอะไรคนเดียวไง แล้วมันไม่ได้มีอยู่แค่ข้อล่างนะ ข้อบนก็มี ข้อบนจะเป็นข้อเล็กอันนี้ถูกไหม ผมยกขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมพอผมจะเอามันลง ผมจับไว้นิดนึง บิดล็อก แล้วก็ปล่อย แต่สังเกตว่าข้อบน Air Cushion จะไม่ได้แบบดูฟูดเต็มที่เหมือนข้อล่าง อันนี้คุณต้องรู้ไว้ก่อนนะ ซึ่งสำหรับผมเนี่ย ผมจะไม่ค่อยยกข้อบนขึ้นไป หรือยกก็ยกน้อยมาก เวลาที่ปลดลงผมจะปลดข้อล่าง แต่เล่าให้ฟังว่ามันมี Air Cushion ทั้งข้อบนและข้อล่างแบบนี้ เพียงแต่ลักษณะ Air Cushion ความนุ่มละมุนมันก็ต่างกัน ข้อล่างนุ่มกว่า และมันไม่ใช่ขาตั้งไฟทุกอันมันจะมี Air Cushion แบบนี้นะ ขาตั้งไฟบางขาตั้งเขาก็ไม่มีระบบ safety แบบนี้ให้เหมือนกัน อย่างอันนี้ ผมก็ใช้มานานนะฮะ เนี่ยคุณดูดิ แบบลื่นๆเลย ถ้าคุณเผลอปล่อยออกมา กระแทกแรงเลยนะครับ อันนี้คือเตี้ยๆแค่นี้นะ ปากงี้เลยนะ ไม่มี Air Cushion ขาตั้งแบบนี้มันก็จะไม่มีตัว safe นะครับ ซึ่งผมก็จะรู้สึกว่า หนึ่ง มันไม่ปลอดภัย สอง มันไม่สะดวก มันใช้แรงผมเนี่ยค่อยๆเอาลง ส่วนความ safe คือไม่มี ถ้าผมเผลอไปกดหรือว่าอุบิเหตุยังไงแบบ ปึ้งลงมาเลยไฟผมพัง อันนั้นก็คือความแตกต่างระหว่างขาไฟที่มี Air Cushion กับขาไฟที่ไม่มี Air Cushion นะครับ ถัดไปเป็นเรื่องของความสูงของขาไฟตัวนี้นะฮะ กลางต่ำสุดเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม เซน ส่วนกลางสูงสุดเนี่ยมันจะสูงได้ถึง สองร้อยแปดสิบ เซน ก็คือความสูงเกินกว่าห้องสตูดิโอแบบเนี้ยจะต้องใช้อ่ะนี่คือจากพื้นยันฝ้าเพดาน อันนี้ยังไม่นับว่าเรามีตัวไฟกับตัว modifier อยู่นะ เพราะงั้นความสูงของขาตั้ง Amaran ตัวนี้เกินกว่าการใช้งานของผมอยู่แล้ว แต่ให้ดูเผื่อบางคนมีโซลาร์ที่มันสูงมากๆ แล้วคุณอยากแบบ top ไฟลง แต่มันไม่ได้กดได้แบบ เก้าสิบ องศานะ มันกด สี่สิบห้า องศาจะจัดเพราะมันติด modifier อยู่ดีแหละ มันก็สามารถทำความสูงได้ขนาดนั้น ตัวหัวของเขานะครับจะมีอยู่สองขนาด อันนี้คือขนาด ห้าส่วนแปด นิ้ว ใช้ใส่ตัวหัวไฟแบบนี้ วางเข้าไปแบบนี้แล้วก็ขัน แล้วเขาก็ยังมีเกลียวหนึ่งส่วนสี่นิ้ว ปิดเอาไว้ด้วยตัวฝายางตัวนี้นะฮะ ขันออกนี่ มีฝายางนี่ก็ดีนะฮะ กันมันไปกระแทกกับตัวไฟ สามารถขันเข้ากับอุปกรณ์ที่เป็นเกลียวหนึ่งส่วนสี่นิ้วได้ อย่างอันนี้ไฟ Amaran เอ็ด ยี่สิบห้า ซี เขาใช้ตัวที่ใส่ hot shoe ได้เข้ามา แล้วก็ขันเข้าเกลียวหนึ่งส่วนสี่นิ้วได้ ขันเข้าไป ก็จะกลายเป็นขาไฟที่เอามาติดกับ Amaran เอ็ด ยี่สิบห้า ซี ตัวเล็กๆแบบนี้ได้เหมือนกัน เขาให้มาแบบครบๆสำหรับคนที่ใช้ไฟสตูดิโอ ขาตัวนี้รับน้ำหนักได้สูงสุด แปด กิโล ส่วนตัวมันเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ สอง กิโล สอง กิโลถือว่าเบาไหมสำหรับขาไฟ ผมมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเบา จากที่ผมใช้ขาไฟมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะ เบาและดียังไง และเบาและไม่ดียังไง เบาและไม่ดีเนี่ยชัดเจนว่าถ้าเบามากๆ มันอาจจะไม่มีความมั่นคงหรือไม่มีความแข็งแรง เราอาจจะคิดได้ว่าวัสดุไม่โอเคหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เบาจนเกินไป อยู่ในระดับปานกลางกำลังดี วัสดุก็แข็งแรง ผมใช้งานมาไม่มีการแบบกางสูงขึ้นไปสุด ไม่มีโค้ง ไม่มีเอียง ไม่มีงออะไรแบบที่ผมเคยเจอแบบขาไฟราคาถูกอะ่ะ เพราะงั้นขานี้แข็งแรงใช้ได้จริง ผมใช้มาหลายสตูดิโอแล้ว ทั้งสตูดิโอของตัวเองแล้วก็ทั้งสตูดิโอข้างนอก work และน้ำหนัก สอง กิโล ดียังไงอีก ไม่หนักจนเกินไปครับ บางทีคุณเจอสตูดิโอที่มันอยู่ชั้นสี่อะคุณต้องเอาขาไฟขึ้นไปเงี้ยปึ๊บพร้อมกับของอีกแบบหลายอัน โอเค คุณขึ้นขึ้นลงลงก็ได้แต่ว่าถ้าขาไฟมันไม่หนักจนเกินไป คุณก็แบกมันไปสองขาด้วยกันหนีบงี้ แขนนึงก็ถือกระเป๋ากล้องเป้ขึ้นหลังทีเดียวขึ้นไปสี่ชั้น ไม่มีลิฟต์ด้วย มันก็สบายขึ้นครับ แต่ถ้าขามันหนักมากกว่านี้ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าหนีบไม่ไหวแล้วต้องถือ สอง มือหรือมีผู้ช่วยสำหรับคนที่ทำงานคนเดียว ขาไฟที่หนัก สอง กิโล เป็นน้ำหนักที่กำลังพอดี ไม่หนักจนเกินไป และไม่เบาจนเกินไปจนไม่สามารถใช้งานได้อย่างมั่นคง ขา Amaran ตัวนี้เขาออกแบบมาพอดีมาก ด้วยราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท มีฟีเจอร์ครบ อย่างที่คนใช้ไฟสตูดิโอหรือคนที่ถ่ายงานต้องการได้ครบขนาดนี้นะฮะ โดยเฉพาะไอ้ระบบ Air Cushion ที่มันนุ่มละมุนแบบนี้ผมชอบสุดๆเลย จ่ายราคาเท่านี้ได้ฟีเจอร์ขนาดนี้คุ้มมาก ถ้าใครสนใจขาตัวนี้มาช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลช ช็อป หรือใครสะดวก Shopee Lazada TikTok Line Shopping ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ฮะ และที่สำคัญถ้าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษทัก ไลน์ at iLoveToGo มานะฮะ มีส่วนลดให้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ